วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรเอ่ย มีใบกระเพรานะคะพระเอกของเราเก็บจากต้นที่เราปลูกไว้นะคะ ใบกระเพรา มีเนื้อ มีพริกแห้ง กระเทียม พริกชี้ฟ้านะคะ เตรียมโขลกเลยค่ะ นี่ค่ะโขลกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาผัดให้มันหอมนะคะ หลังจากนั้นเอาเนื้อใส่ลงไปเลย ผัดเลยค่ะ เราใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะ แต่งสีด้วยซีอิ๊วดำ ใส่ซอสหอย ซีอิ๊วขาว รสดี ผงชูรส แล้วตั้งไว้สักพักหนึ่งไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะ นี่ค่ะ เนื้อเริ่มเปื่อยแล้วเราก็ใส่หน่อไม้ดองที่เราไปซื้อที่ตลาดมานะแม่ค้าเขาทำสำเร็จให้เรียบร้อยแล้ว เรานำมาต้มก่อนนะให้ความเปรี้ยวมันออกนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลย ผัดเลยค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาชิมด้วยนะคะ รสชาติตามชอบเลยนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดหน่อไม้ดอง ผัดกะเพราหน่อไม้ดอง ผัดเนื้อหน่อไม้ดองค่ะ